ครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ นักลงทุนทุกท่านนะครับ กับเมาเรคคอร์ดเหมือนเดิมนะครับ กับรายการ เมนูเทรดนะครับ โอ้ทำไม ไอ้นี่มันเยอะเหลือเกิน เป็นไอเดียอ๋อไอเดียเทรด นี่ผมใช้โปรแกรมTrading View นะครับ สอนได้แล้ว โอเค ก่อนอื่นเรามาดูสภาพของ Set Index นะครับ อย่างที่เราพูดไปเมื่อ 2 วันก่อนแล้วนะครับ Set Index เองก็ถือว่าไม่ได้ใช่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเท่าไหร่นะครับ การเก็งกำไรเองก็ค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังนะครับ เนื่องจากว่านะครับตัวเซตนี่เป็นแท่งแดงลงมานะครับ แล้วก็ ทำโลต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ lower low นะครับ นั่นก็คือเป็นแนวโน้มในช่วงของขาลงนะครับ การที่จะชนะ ขาลงตรงนี้ได้นะครับ เซตจะต้องปิดขึ้นไปยืนเหนือ 1350 ให้ได้นะครับ ถึงจะมองว่าเป็นการ uptrend ขึ้นไปอีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ต้องผ่าน ที่ 1,400 ได้นะครับ ถึงจะมองเป็นขาขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้ายังไม่สามารถผ่านตรง 1340 เข้าไปได้ก็จะมองเป็นแค่การ rebound ครับ เพื่อที่จะลงต่อ เพราะฉะนั้น วันจันทร์เองนะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการเทรดด้วยนะครับ ส่วนจะมีการ rebound หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ แต่ดาวโจนส์นะครับบวกมา 114 จุดในช่วงของวัน ศุกร์นะครับ ก็ ค่อยๆลุ้นกันไปนะครับ แล้วก็วางจุด stop loss กันดีๆ แล้วก็ไม่ควรเล่นเยอะอย่างที่เคยบอกไปนะครับ ช่วงนี้สถานการณ์ไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่นักนะครับ ถ้ากราฟบอกว่าเป็นขาลงยังไงมันก็ลงครับ เด้งแค่ไหนมันก็จะลงเนาะ ก็ อย่าเล่นเยอะละกันนะครับ หรือถ้าเล่นก็ออกให้ไวนะครับ อย่าติดหุ้นนะครับ มาดูหุ้นที่น่าสนใจใน วันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 3 นะครับ สิงหา ตัวแรกนะครับ ICN นะครับ ICN ตอนนี้คือเป็น Sideway Up นะครับ จะเห็นได้ว่าเซตช่วงที่เซตลง หลายๆจุด ICN นั้นไม่ได้ลงเยอะเลยนะครับ นั่นหมายความว่า ICN เองก็ไม่ค่อยอยากจะลงนะฮะ จะเป็นการแค่พักฐาน จึงทำให้ ตรงนี้น่าสนใจนะครับ ที่จะเข้าไปเก็งกำไรนะครับ เราเข้าได้2รูปแบบคือเข้าตรงนี้เลยนะครับ หรือ รอให้เลือกทางครับข้างบนข้างล่างนะครับก็คือ ICN ถ้าวัน พรุ่งนี้นะครับ ยกตัวขึ้นไปเหนือ 1.98 อาจจะเป็นจุดที่เบสว่าจะขึ้นทางไฮนะครับ แต่ถ้า ICN เองนะครับ ลงต่ำกว่า 1.91 นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอตรงนี้เลยครับแสดงว่าจะเป็นการไซด์เวย์ตรงนี้ในกรอบนะครับที่ 1.82 อย่างนี้นะครับแล้วค่อยเบรกนะครับ ICN TIPCO นะครับ TIPCO เองนะครับก็คือเล่นกันมาสักพักหนึ่งนะครับผมก็ได้ในช่วงของตรงนี้นะครับไม่เยอะ แล้วก็ตรงนี้ไม่ได้นะครับก็คือไม่ได้เล่นนะครับแล้วก็ลงมานี้ไม่ได้เล่นนะครับ ก็อาจจะเสียตรงนี้นะครับก็คือคืนไปนิดหน่อยนะครับ ตัว TIPCO นะครับ ลงมานะครับก็ลักษณะคล้ายตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคาดหวัง TIPCO วันพรุ่งนี้ก็คืออาจจะ rebound นะครับ วัดที่ 8.3 ก่อนนะครับสำหรับแนวต้านแรกนะครับ คาดหวัง ผลกำไรก็อยู่ที่ประมาณ นี่ครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ต้องลุ้นนะครับวันพรุ่งนี้ต้องเหนือ 775 ให้ได้นะครับโดยแนวต้านก็คือ 820 ใช่ไหมครับ ก็คือแนวรับที่เราบอกว่าห้ามหลุดในครั้งแรกนะครับ ก็จะกลายเป็นแนวต้านนะครับตรงนี้ แนวรับในตรงจุดนี้ที่ไม่ควรหลุดก็คือโลของแท่งนี้ครับ 7.4 หรือ 7.35 นะครับ ก็ คือ ตรงนี้นะครับ 7.60 มันก็คือตรง นี้สีม่วง ตรงนี้ไม่มีนัยยะแล้วนะครับเพราะฉะนั้น จุดนี้ไม่มีนัยยะนะครับ TIPCO นะครับก็ประมาณนี้ น่าสนใจนะครับ ไม่ต้องเสี่ยงเยอะด้วยนะครับดู PTG ครับอันนี้คือ ขึ้นไปข้างบนนะครับ พยายามอยากจะขึ้นนะครับ อยากจะขึ้น ถ้า PTG ทะลุตรง 19 บาทตรงนี้ก็คาดหวังที่ 20 ถึง 21 บาทตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้า PTG ไปไม่ไหวนะครับ ก็แนวรับอยู่ที่ประมาณ 18 บาทไม่ควรหลุดนะครับ เพื่อคาดหวังด้านบน มาดูตัว โอ้ย ผิด MC นะครับ MC เองลักษณะของกราฟ MC เป็นการไซด์เวย์ในกรอบนะครับ คล้ายๆกับตรงนี้นะครับ กรอบคร่าวๆ คือเป็นการไซด์เวย์กรอบนี้นะครับ ถ้าสามารถเบรกทะลุกรอบขึ้นมาได้นะครับ MC ก็จะมองเป็นขาขึ้นรอบใหม่นะครับ เพื่อ หวังคาดหวังตรงนี้นะครับ ด้านบน ยังไงก็ตามเองนะครับ เฝ้าระวัง MC ไว้นะครับ แนวรับที่ไม่ควรหลุด MC ชุดนี้ก็คือ 9.15 ใช่ไหม ประมาณนี้ 9.15 หรือ 9.10 นะครับ ไม่ควรหลุด แนวต้านของ MC ระยะสั้นนะครับ ไม่ใช่ระยะยาวนะ ระยะยาวคือตรงนี้นะครับ เราดูสั้นๆตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าเบรกได้ไหมนะครับ ก็คือ 9.55 ถ้าเบรก 9.55 ได้ก็คาดหวังที่ 9.90 เป็นทีละสเต็ปไปก่อนนะครับ 9.5 ถึง 9.6 เป็นกรอบไซด์เวย์นะครับ FSMART เองนะครับ ก็คือ บวกเพิ่มขึ้นมาแท่งนี้นะครับ มีนัยยะสำคัญพอสมควรนะครับ FSMART เองนะครับ วันพรุ่งนี้ถ้า ย่อตัวลงมาที่ 6.4 บาทตรงนี้เหมาะนะครับ ราคาก็อยู่บนเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ แต่ถ้า สามารถยกตัวขึ้นไปสูงเหนือ 6.55 ได้ก็จะมองค่อนข้างที่จะสวยนะครับ จะยกไปเลยก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็ไปไซด์เวย์ด้านบนเพื่อให้เส้นค่าเฉลี่ยวิ่งตามอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะบางครั้งนะครับเราสังเกตได้ว่าเวลาเรารอที่มันลงมาเส้นค่าเฉลี่ยแล้วมันไม่ลงนะครับ ก็เป็นไปได้ทั้งหมดครับ จุดที่ไม่ควรหลุดลงมาคือ 7.35 นะครับ เป็นกรอบระยะสั้นเลยนะครับ ตรงนี้ก็มองง่ายๆนะครับ แล้วก็ Stop Loss ไว้ด้วยนะครับ ดู IT นะครับเป็นกรอบ sideway ค่อนข้างที่จะยาวนานเหมือนกันนะครับ IT เองเมื่อวานบวกมา 1.91 ก็คือ 2 ประมาณเกือบๆ 2% นะครับ เป็นอยู่ในกรอบ sideway นะครับ IT เองถ้าวันพรุ่งนี้ไม่สามารถยกตัวขึ้นไปเหนือ 2.56 ได้นะครับ มันอาจจะเป็นการ ลงมา test นะครับ แนวรับที่ 2.42 อีกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้ก็คือรับไปก่อนก็ได้ครับว่า แต่จริงๆแล้วมันไม่ควรลงมาครับ เพราะว่ามัน test 1 2 3 4 ไม่ควร test บ่อยครับ ถ้า test บ่อยก็คือจะลงครับทางนั้น เพราะฉะนั้นเองนะครับ IT วันพรุ่งนี้มีทางเดียวคือขึ้นนะครับ ไม่ควรลงครับ ถ้าลงคือไม่ควรรับแล้วนะครับสำหรับ IT นะครับ เฝ้าดูก่อนก็ได้นะครับที่ 2.62 ต้องยกตัวขึ้นไปเหนือให้ได้นะครับ เบรกกรอบตรงนี้มาก็จะมองว่าสวยนะครับ แนวต้านก็อยู่ตรงนี้ครับ 2.90 หุ้นค่อนข้างหลายตัวนะครับ เนื่องจากมันเบรกตัวมานะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่เป็นจุดที่น่าเล่นแทบทุกตัวนะครับ อันนี้เป็นตัวที่เฝ้าระวังไว้ในแต่ละตัวนะครับ เนื่องจากมัน sideway มาดู SENA นะครับ เหมือนกันนะครับ ต้องยกตัวเหนือ 2.72 ให้ได้นะครับ ไม่ควรลงกลับมาที่ 262 นะครับ test ตรงนี้นะครับ 1 ครั้ง 2 ครั้งนะครับ ยก low ยก low นะครับ เพราะฉะนั้น SENA เองน่าจะ 2.72 ควรจะ ยกตัวขึ้นไปได้แล้วนะครับ ก็จะเบรกเส้นกดแนวโน้ม ตรงนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ ลักษณะกราฟก็จะเป็นเหมือนตรงนี้นะครับ ถ้าวัดกันก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ครับ 3 บาทสำหรับ SENA นะครับ DOHOME นะครับ ที่ให้ไปเมื่อวันศุกร์นะครับ อันนี้ผมวางฝั่งบิดไว้นะครับ ผมก็ไม่ได้ของเหมือนกันนะครับ เสียดายนะครับ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ผมวางไว้แล้วมันไม่ยอมบิด มาให้เลยครับ มันเคาะขวาอย่างเดียวนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ผมเองก็ไม่ค่อยกล้าจะเคาะมากครับ เพราะฉะนั้นก็เลยอดตัวนี้ไปนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ DOHOME ไม่ควรต่ำกว่า 12.4 เพื่อคาดหวังแนวโน้มด้านบนนะครับ ถ้าต่ำลงมา 12.4 จะไซด์เวย์ในกรอบนะครับ ที่ประมาณ 11.6 นะครับ ถึง 12.4 ตรงนี้นะครับ มาดูนะครับ อันนี้หุ้น 5 นาทีนะครับ เมื่อเย็น ตอนเย็นดูไม่ขึ้นนะครับ เพิ่งจะมาขึ้นเอาตอน 5 นาทีสุดท้ายนะครับให้เราดู นี่ครับ ผมเฝ้ามาทั้งวันไม่ขึ้นเลยนะครับ เพิ่งจะมาตอนเย็นครับ ยกตัวขึ้นไปเลย ปิด ceiling นะครับสำหรับ PYLON แต่ ก็ยังน่าสนใจนะครับ ก็คือกราฟมันสวยนะครับ จะยกตอนไหนก็ช่างนะครับ ไม่เกี่ยว ก็คือ PYLON นะครับ ห้ามต่ำกว่า 4.98 นะครับ ก็คือรอบเป็นรอบที่ 4 แล้วสำหรับ PYLON เพื่อคาดหวังด้านบนนะครับ กราฟสวยมากนะครับ TEAMG นะครับ ตัวนี้ผม เข้าไปเก็บสะสมทั้งวันนะครับ ซื้อตั้งแต่ช่วงตรงนี้นะครับ ซื้อนิดเดียวเราก็ดูราคาอยู่นะครับ ตรงนี้ขึ้นไปก็ ซื้อตรงนี้นะครับผมซื้อหลังจากแท่งนี้นะครับ ซื้อแล้วก็สะสมตรงนี้นะครับ ทุนเฉลี่ยเองนะครับ ก็อยู่ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ผม mark ไว้เพื่อเป็น record ของผมเองนะครับ ก็มีไม่เยอะครับ มีอยู่ประมาณนี้นะครับ วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับตัว TEAMG นะครับ จุดนี้ จุดที่ไม่ควรหลุดคือ 228 ใช่ไหมครับ แต่จุดที่ไม่ควรลงมาต่ำกว่าก็คือ 232 ตรงนี้ครับ 232 234 เราบอกตัวเลขไม่ค่อยจะชัดจริงๆ มันเป็น range ตั้งแต่ 228 นะครับ จนถึง 236 จะเป็น range ในการ ลงย่อตัวนะครับ ถ้าพรุ่งนี้จะย่อตัวก่อนนะ จะลองวัดฟิโบในแท่งดูนะครับว่า คร่าวๆนะครับ 234 นะครับ เพราะมันย่อตัวมาค่อนข้างที่จะเยอะตรงนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเองตัว TEAMG 234 ไม่ควรหลุดเพื่อคาดหวังด้านบนนะครับ แนวต้าน ค่อนข้างมีระยะไกลพอสมควร แต่ว่าอันนี้แนวต้านระยะยาวนะครับ และระยะสั้นเองก็ดูกันเป็น รอบๆนะครับเนี่ยประมาณ 248 ก่อน 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ 26 นะครับ ทีละ 0.2 นะครับ ก็ค่อยๆดูไปนะครับสำหรับ TEAMG นะครับ ถ้า วันพรุ่งนี้สามารถเลย 2.6 หรือ 2.44 ได้ อันนี้จะเป็นไม้ที่ 2สำหรับ การไล่ราคาตามขึ้นไปนะครับ เนื่องจากผมมีทุนตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีทุนนะครับ ก็คือ 2.32 ตรงนี้ไม่ควรหลุดนะครับ แล้วก็ถ้าเทรดก็ค่อนข้างระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะมันขึ้นมาสูง แต่การบีบตัวตรงนี้ใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะนาน เพราะฉะนั้นการขึ้นตรงนี้นะครับ ก็ไม่น่าจะขึ้นได้เบาๆนะครับสำหรับ TEAMG ต้องลุ้นกันไปนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ มาดูกลุ่มเหมือนกลุ่มน้ำผลไม้นะครับ ก็ยกตัวขึ้นไปแล้วก็ลงแรงเหมือนกันนะครับ TIPCO เองอยู่ในเส้น อ้าว TIPCO พูดไปแล้วซ้ำครับ ทำการบ้านซ้ำ TEAMG ซ้ำ ดู SCP ครับ ตัวนี้เป็นกลุ่มคล้ายๆกับกลุ่มวัสดุก่อสร้างเหมือนกับโฮมโปรนะครับ TEAMG เอ้ย SCP เองนะครับ จุดแนวรับของ SCP เองคือ 5.80 ไม่ควรหลุดลงมานะครับ ส่วนแนวต้านที่มองว่าจะเบรกขึ้นไปก็คือตรงนี้แหละครับ มันมาชนแล้วให้เพิ่มอีกนิดหนึ่งครับ ประมาณ 6.10 สำหรับ SCP นะครับ ต้นทุนก็ยังไม่ได้ถือว่าน่าเกลียดนะครับ มองระยะยาวก็พอสมควรนะครับ ตัวนี้ราคาปกติมันอยู่ที่ประมาณ 10 บาทนะครับ ลงมาค่อนข้างที่จะไกลนะครับ 8 บาทถึง 10 บาทนะ PE ค่อนข้างต่ำมากนะครับสำหรับ ตัว SCPA นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนผมเล่นก็ PE ต่ำมากนะครับ แต่มันช้านะไม่ค่อยทันใจ นี่ครับ PE นะครับ 7 เท่านะครับ PBV แค่ 0.9 นะครับ แต่จำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นหุ้นที่ เต่าๆนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยได้จะขึ้นหวือหวามากนะครับ สังเกตดูว่า ค่อยๆเนี่ยครับ ก็ถ้าไม่อยากจะเล่นเยอะก็ไม่ต้องใส่ไปเยอะนะครับสำหรับตัวนี้ หรือจะ ค่อยๆสะสมเงี้ยได้นะครับ เพราะว่า PE มันไม่ได้สูงมากนะครับ เป็นหุ้นที่ค่อนข้างที่ดีนะครับ เป็นกลุ่มคล้ายๆกับตัวนี้ครับ CCP นะครับ พวกกลุ่มคอนกรีตเนี่ยอย่างเงี้ยครับ ถ้ามันขึ้นมันขึ้นไวนะครับ แต่ในช่วงมันสะสมของมันจะช้านิดนึงครับ CCP STC ครับ เนี่ยครับ STC ก็เหมือนกันนะครับ แต่เป็นหุ้นตัวเล็กนะมันค่อนข้างที่จะ ค่อยๆสะสมของนะครับ ตัวนี้เป็นลูกของ CCP นะครับสำหรับ STC ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ จริงๆแล้วมีหลายตัวนะครับ แต่ละคนก็เล่นไม่เหมือนกัน อันนี้ในมุมมองของผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการเทรดด้วยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับผม